ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ เมื่อลองหันมองสิ่งต่างๆรอบตัว จะพบว่ามีสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากมาย ทั้งการถือกำเนิดและการเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการกำเนิดของสรรพสิ่งในโลก ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต แต่ถูกจัดสรรจัดวางไว้ให้เกื้อกูลกันและกัน จนยากที่จะเชื่อว่าเกิดขึ้นโดยบังเอิญ สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นท่ามกลางธรรมชาติ ได้ประกาศถึงจิตรกรเอกผู้อยู่เบื้องหลังที่น่าค้นหา ขณะที่มีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกินความเข้าใจ ผู้ที่เชื่อต่างตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นโดยพระเจ้า ปฐมบทในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าคือผู้สร้าง พระองค์เป็นผู้เริ่มต้นพระหัตถกิจอันเหลือเชื่อ
หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 6 กันยายน ปีคริสตศักราช 1981 ซึ่งเป็นวันก่อกำเนิดคริสตจักรความหวังกรุงเทพ มีผู้คนไปร่วมประชุมนมัสการที่ห้องประชุมชั้น 9 โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนจำนวน 17 คน แต่เป็นสมาชิกคริสตจักรกลุ่มแรกเพียง 5 คน นอกจากนั้นเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ ในวันนั้นเราได้ประกาศถึงสุภนิมิตที่พระเจ้าทรงมอบไว้แก่เรา เราจะสร้างคนที่มีคุณภาพตามแบบพระคัมภีร์ เพื่อสร้างคริสตจักรที่มีคุณภาพตามแบบพระคัมภีร์ ให้ปรากฏเป็นเกลือและแสงสว่างในกรุงเทพ ในประเทศไทยและทั่วโลกนี้
พร้อมทั้งประกาศสุภนิมิตด้วยความเชื่อว่า เราจะเปิดคริสตจักรไปทั่วทุกอำเภอในประเทศไทย หรือ 685 แห่งในปีคริสตศักราช 2000 นับเป็นสุภนิมิตที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวางในวงการคริสเตียนไทย ซึ่งส่วนใหญ่กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเรื่องยากและเหลือเชื่อ ทว่าพระเจ้าทรงสำแดงถึงการทรงพระชนอยู่และนำหน้าคริสตจักรแห่งนี้โดยเราได้ทำสิ่งที่เหลือเชื่อ เมื่อคริสตจักรความหวังถูกเปิดออกครบทุกอำเภอใน 3 ปีก่อนจะถึงปี 2000
สิ่งที่เหลือเชื่อในพระคัมภีร์กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในคริสตจักรแห่งนี้เราได้เห็นคนตายและฟื้น เราได้เห็นคนง่อยเดินได้ เราเห็นคนใบ้พูดได้
ผมสลบไปก็ประมาณสัก 3-4 วันได้ คือ ตอนนั้นคืองง มากเหมือนกัน ผม ตื่นขึ้นมา
เราเห็นคนเป็นโรคร้ายที่รอวันตาย รับการรักษาให้หายเป็นต้น ทั้งนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นเมื่อเราอธิษฐานและเอ่ยพระนามพระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐ เรื่องราวอันเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นหาได้มีเพียงเท่านี้ ใครจะคิดบ้างว่าความสัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้าของเราทุกๆคนทำให้เกิดการขยายอย่างไม่หยุดยั้ง และเป็นสิ่งท้าทายคริสตจักรที่เอ่ยพระนามพระเจ้าทั่วโลก เมื่อกล่าวถึงคริสตจักรไทยพี่น้องคริสเตียนต่างชาติมักจะนึกถึงคริสตจักรความหวังเป็นลำดับต้นเสมอ ศิษยาภิบาลที่รักยิ่งของเราอาจารย์พิสุนาถศรีทวงศ์ได้รับเชิญอยู่บ่อยครั้ง ให้เดินทางไปทั่วทุกทวีปเพื่อเป็นพระพรแบ่งปันถึงการรับใช้แบบความหวัง และช่างน่าเหลือเชื่อในปี 2009 ที่ผ่านมา ท่านเป็นผู้รับใช้คนเดียวในทวีปเอเชีย ได้รับเชิญให้ไปเทศนาต่อหน้าคนนับล้านณประเทศไนจีเรีย
Wonderful. Like a pastor.
และช่างน่าเหลือเชื่อที่ในค่ายความรักผูกพันปีนี้ เราได้ต้อนรับวงดนตรีนมัสการที่มีชื่อเสียงระดับโลก แสดงความประสงค์ที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
So we feel at home. Your team,
Thank you.
Pastor Simon, and everyone here has just made us feel so welcome, greeted us with your traditional greeting, and just looked after us so well. So thank you so much. We feel very much welcome and at home. So we're excited to be here too. So thank you.
When they heard that Paradise is coming to Thailand, they feel so excited to welcome you, not only in Bangkok but in the up country as well.
ต้นไม้แห่งความหวัง แม้ขณะหนึ่งต้องถูกตัดส่วนที่ไม่ดีออกไป แต่รากแก้วได้ฝังลึกคงมั่นไม่สั่นคลอนหรือโค่นลง รากแก้วที่ฝังแทรกในดิน ยังคงได้รับน้ำหล่อเลี้ยงไม่เหือดหาย วันนี้แม้จะมีบางกิ่งบางใบที่ร่วงหล่นไปตามกาลเวลา แต่ใบใหม่ก็ยังคงผลิออกมาอยู่เสมอมิขาด เรามิควรเศร้าเสียใจกับใบเก่าที่ร่วงโรยไป แต่จงดีใจกับใบใหม่ที่ดีกว่าและสดกว่า ช่างน่าเหลือเชื่อที่ทุกๆวันเราได้เห็นคนมากมายหลั่งไหลเข้าสู่ร่มพระคุณพระเจ้าผ่านคริสตจักรความหวังกรุงเทพและคริสตจักรความหวังทั่วประเทศทุกสัปดาห์ และมีสมาชิกเพิ่มขึ้นไม่หยุดยั้ง จวบจนปัจจุบันเรามีพี่น้องในกรุงเทพกว่า 3,000 คน และมีพี่น้องทั่วประเทศและทั่วโลกอีกนับหมื่น ใครจะคาดคิดว่าเราเป็นคริสตจักรแห่งแรกในประเทศไทยที่มีรอบนมัสการในรอบเดียวจำนวนมากที่สุด ในสถานที่จุคนได้มากที่สุด และเรื่องที่เหลือเชื่อที่เกิดขึ้นในครอบครัวความหวังแห่งนี้
หลายสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด3ทศวรรษเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างหนักแน่นว่าพระเจ้าทรงเจิมอยู่เหนือคริสตจักรแห่งนี้ในอดีตเป็นเช่นไรในภายหน้าจะยิ่งเด่นชัดยิ่งขึ้น พวกเรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการร่วมมือกับพี่น้องคริสเตียนทั่วโลกที่จะทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้าสำเร็จโดยยึดมั่นในพระวจนะทุกข้อทุกตอนมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวไม่เหนื่อยล้าในการรับใช้ไม่เสร็จไม่เลิกรา สัตย์ซื่อในการสอนและสร้างคนให้จำเริญเติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระคริสต์ ยกพระเจ้าให้เป็นเอกเป็นหนึ่งและเชื่อมั่นในผู้นำที่มีพระเจ้าเจิมตั้งไว้ เรื่องราวที่เหลือเชื่อในช่วง30 ปียิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์ใจเพียงใดเราเชื่อว่านับแต่ปีนี้กับก้าวแรกของทศวรรษแห่งศุภนิมิต 2020 จะมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นมากมายยิ่งกว่า และศุภนิมิตที่พระเจ้ามอบไว้กับเรานั้นจะสำเร็จและยั่งยืนแน่นอน
I am Reverend Dr. Richard Howell, General Secretary of the Evangelical Fellowship of India and also the General Secretary of Asia Evangelical Alliance. It's my joy to greet the Hope for Bangkok Church as they celebrate 30 years of their faithful service to Jesus Christ in proclaiming the gospel and bringing many people to the Lord, in discipling nations. May God bless and empower the church by His Holy Spirit.
This is Dr. Dexter Lau from Malaysia, the Latter Rain Church of Malaysia. Our very warmest greeting and best wishes to the Church of Bangkok for the 30th anniversary. And I want to congratulate you for rising up to the occasion, for God to use you to impact not just the nation of Thailand, multiplying churches, but also various parts of the world. And I know that God is using you in a powerful way so that nations of the world can be blessed and able to disciple, raise up leaders that really have a heart for God. So I want to congratulate you and also to encourage you to go forward, because this is the decade. This is the decade that God is going to use you even more ways than one, even greater ways than one. And so as we knit our hearts together, may God's blessing comes upon you and pour forth His Spirit in a greater way than ever before. Thank you. God bless you.
Shalom, shalom. This is Brother Eddie Villanueva of Jesus Lord Church Worldwide Movement right here in the Philippines. I can't help but thank God for the dynamic anointed church, the Hope of Bangkok Church. Congratulations for the 30th glorious anniversary of this great dynamic anointed church in Thailand. I cannot help really, but thank God for the multi ministries being implemented by your dynamic church, which I believe was also born in the heart of God, not only for the nation of Thailand, but even to make an impact in various ministries all over the world.
And also, of course, to the incumbent senior pastor, my dear friend Pastor PN, who is so active now in Asia for Christ movement. Congratulations. You are so blessed by the Lord to be drawn by the Lord to this great church. And I believe in my heart that your earthly existence will surely be worth living by being faithful in serving God through this great ministry of the Hope of Bangkok Church. Again, congratulations, and God bless you more and more, exceedingly abundantly and more gloriously.
Thank God for the vision that you have for the year 2020. I understand that it's your vision that your membership will increase to 100,000. I believe that God can do that through you and even much more. I have to continue to hope and trust in Him and work vigorously for the kingdom of God. We are also looking forward to a big assembly that will see 10,000 people. I believe it is already done because it is your desire. God will grant you the desire of your heart and do much more than you can even ask or think about. We're praying for you and believing that God is going to surprise you and give you a lot more than you ask for, because you are faithful in walking in His vineyard. God will also be faithful in blessing you and in surprising you. He will open the doors and the windows of heaven and multiply His blessings so that you will continue to bear fruit in His name and that His name will be continuously glorified through you. This and much more He will accomplish as you continue to cooperate with Him and walk in His will. I praise God for you and wish you the very best for your anniversary. Thank you.